ท่านกำลังรับชมรีวิว realme narzo 30A มือถือหน้าจอใหญ่ดีไซน์สวยแบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการรีวิวมือถือรุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go สำหรับตัว realme narzo 30A ตัวนี้นะครับก็เพิ่งทำการตลาดในไทยได้ไม่นานมานี้เองนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยก็ได้รับเครื่องนะครับมารีวิวทั้งหมดหนึ่งเครื่องด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ การดีไซน์เนี่ยก็จะเป็น Infinity V Display หรือว่าแบบติ่งหยดน้ำนั่นแหละครับ ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ ในด้านของการทำงานตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core เลยนะครับส่วนในด้านของ RAM กับ ROM ครับ เราได้เครื่องมาจะเป็นรุ่น RAM สี่ กิก ครับ ROM หกสิบสี่ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนอีกหนึ่งเลนส์นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ White and Black หรือว่าเลนส์ขาวดำนั่นเลยครับ ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเนาะ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์จุๆกันไปเลยนะครับ พร้อมทั้งชาร์จเร็วมาให้อีก สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับ โดยในด้านของราคาครับ ตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์นะครับ Official ต่างๆของทาง Realme หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee LAZADA เนี่ยมีวางจำหน่ายครบหมดแล้วนะครับ โดยตัวนี้วางจำหน่ายในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ สเปคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการดูของในกล่องที่เขาแถมมาเลยดีกว่านะครับ ตัวกล่องครับก็จะมีสีฟ้า โอ้โห บอกได้เลยว่าสีสันสวยงามนะครับสำหรับสีของกล่องนะครับ แล้วก็มีสกรีนข้างหน้าว่า Narzo ตัวเบอเริ่มเลยนะครับ เปิดออกมานะครับเราก็จะเจอกับกล่องกระดาษนะครับ ยังไม่เจอกับตัวเครื่องนะครับ หยิบขึ้นมาเนี่ยพลิกดูข้างหลังครับ ก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิม แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นคู่มือการรับประกันต่างๆนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยขออนุญาตเอาวางไว้ก่อนนะครับ มาดูภายในกล่องกันก่อนนะครับ พอมาดูข้างในนะครับ ก็จะเจอกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับจากทาง Realme มาให้นะครับ เก้า โวลต์ สอง แอมป์หรือว่า สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับ ในกล่องก็จะหมดมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็จะมีสี Laser Black แล้วก็สี Laser Blue สีที่เราได้ครับก็จะเป็นสี Laser Blue นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเขียวฟ้านะครับ ออกมิ้นท์ๆหน่อยนะครับ บอกได้เลยว่าสีเนี่ยไม่แพ้กับตัวกล่องเลยนะครับ ส่วนในด้านของการดีไซน์ครับ บอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ โดยในด้านการดีไซน์ฝาหลังครับ บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตรงหลังตัวเครื่องเลยนะครับ กล้องหลังเนี่ยที่เรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็มีการสกรีนคำว่า Narzo นะครับ ใต้กล้องหลัง ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นพื้นผิว texture ที่แตกต่างออกไปนะครับ จากฝาหลังแบบเดิมนะ ก็จะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราจับเวลาเรา touch เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ลื่นมือแน่นอน พลิกมาดูด้านล่างครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลำโพงมาให้นะครับ มีพอร์ตการเชื่อมต่อครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มีรูไมค์แล้วก็มีแจ็ครูหูฟัง สาม จุดห้า นั่นเองนะครับ พลิกดูด้านข้างครับก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power เปิดปิด แล้วก็จะมีถาดใส่ซิมครับอยู่ด้านซ้ายมือส่วนด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับการจับถือเนี่ยก็ถือว่าพกพาสะดวกนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะโค้งรับกับมือเป็นอย่างดีเลย ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม ก็ถือว่าน้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะครับกลางๆค่อนไปทางหนักนิดนึง ประมาณนี้นะครับสำหรับการดีไซน์ภายนอกครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นที่การเล่นสื่อโซเชียลมีเดียดีกว่านะครับแล้วก็การ touch ตัวนี้ครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter นะครับ TikTok ไอ จี หรือว่า Instagram เนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะครับแต่ว่าในด้านของ feeling การ touch เนี่ยอันนี้ขอตินิดนึงนะครับเพราะว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะครับแอบผิดหวังนะครับแล้วก็ไม่ดีเท่าที่คิดไว้นะแต่มันก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับแต่มันไม่ได้ touch ลื่นหรือว่า touch พุ่งเท่าที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะระดับความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการ touch นะครับมันดีได้มากกว่านี้นะครับส่วนบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วประมาณนี้นะครับส่วนในด้านของมัลติมีเดียแล้วก็ในด้านของเสียงครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับดู YouTube นะครับดู Netflix ต่างๆเนี่ยสบายๆเลยนะครับส่วนในด้านของเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับจริงๆในด้านของมัลติมีเดียแล้วก็โซเชียลมีเดียนะครับเอาจริงๆเราสามารถหายห่วงได้เลยเพราะว่า ซี พี ยู ระดับนี้นะครับเล่นได้สบายๆลื่นๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของเรื่องการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวนี้เนี่ยผมก็เอาไป test สามเกมหลักมานะครับแล้วก็บวกอีกหนึ่งเกมก็จะเป็นเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองก็จะมี อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire แล้วก็ Cookie Run Kingdom นะครับเป็นทั้งหมดสี่เกมด้วยกันเริ่มต้นที่เกมเบาๆอย่าง Free Fire ครับตัวนี้ก็ปรับสุดเล่นได้สบายๆครับยิงหัวแตกเล่นกันสนุกจัดปาร์ตี้นะครับจัดทีมเนี่ยบอกได้เลยว่ากินไก่ได้สบายๆเลยนะครับเกมถัดมาครับกับ อาร์ โอ วี ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับที่ความละเอียดเนี่ยสูงเหมือนกันแต่ว่า frame rate เนี่ยปรับได้ที่ สามสิบ frame rate นะครับเล่นได้เนี่ยสบายๆนะครับจะขึ้น rank ไต่ rank หรือว่าจะเอาไปฟาร์มนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับภาพที่ออกมาเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับส่วนในด้านเกม พับ จี นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสามารถปรับความละเอียดได้ที่ เอช ดี เลยนะสามารถปรับขั้นสูงได้ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยผมก็เล่นแค่นี้ก็ happy แล้วนะเล่น พับ จี ได้นะครับตี พับ จี สี่ คนนะครับไปบอกได้เลยว่าสบายๆนะครับกินไก่ง่ายๆเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะไม่ใช่ว่าโหพี่ผมซื้อมือถือรุ่นนี้แล้วไม่เห็นได้กินไก่เลยอันนี้อย่าโทษมือถือนะครับส่วนอีกเกมหนึ่งครับที่คิดว่าน่าจะกินทรัพยากรมือถือพอสมควรกับเกม Cookie Run Kingdom ครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับต่อให้มันจะเป็นภาพการ์ตูนที่ไม่ได้แบบโอ้โหสมจริงสมจังขนาดนั้นแต่ว่าเอฟเฟกต์ skill ต่างๆครับบอกได้เลยว่าเปลือง ซี พี ยู เปลืองแรมมากๆเลยนะครับแต่ว่ามือถือรุ่นนี้ครับเล่นได้สบายๆลื่นๆเทียบชั้นได้กับมือถือหลักเอ่อ ห้าพัน หกพัน ได้ สบายๆเลยนะครับคือด้วยประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น Helio จี แปดสิบห้า นะครับราคานี้เนี่ยผมมองว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเกม ซี พี ยู ก็ต้องเป็นตัวเจ้าตัว จี แปดสิบห้า นี้ขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งในด้านของการเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงปรับได้สุดสบายสบายเล่นกันเพลินๆสนุกแน่นอนนะครับในด้านของการเล่นเกมเนี่ยสิบเต็มสิบผมไม่หักเลยนะครับส่วนในด้านของอุณหภูมิความร้อนขณะที่เราเล่นอยู่นะครับเอาจริงนะแทบจะไม่รู้สึกว่ามันร้อนขึ้นหรือว่ามันอุ่นขึ้นเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าในด้านของ ซี พี ยู มีการจัดการความร้อนได้ดีขึ้นนะครับไม่รู้สึกถึงความร้อนก็คือเอาง่ายๆครับสามารถเล่นต่อเนื่องได้นะครับมือถือไม่ร้อนเมื่อเครื่องไม่ร้อนครับหัวเราก็จะไม่ร้อนด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามือถือร้อนหัวร้อนเนี่ยโอ้โหจบกันเลยนะครับเขวี้ยงโทรศัพท์ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องถัดมากันดีกว่านะครับกับในเรื่องของกล้องนะครับก็อย่างที่ผมบอกสเปคไปนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่กล้องหลังกันก่อนเลยนะฮะเราจะไม่อิงสเปคนะครับแต่เราจะอิงโหมดต่างๆที่เขาสามารถถ่ายได้โดยในด้านของกล้องหลังครับตัวนี้ก็สามารถถ่ายโหมดต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบโหมดปกติซึ่งก็จะมี เอ ไอ Camera เข้ามาช่วยนะครับการถ่ายภาพ Portrait หรือว่ารูปบุคคลนะครับส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นก็จะมี Time Lapse Slow Motion นะครับโหมด Pro โหมด Panorama มีให้ครบเลยแล้วก็โหมดกลางคืนนั่นเองนะครับในด้านของการถ่ายภาพจริงๆนะครับเท่าที่การใช้งานจริงที่คนคนหนึ่งจะใช้งานได้นะครับก็จะถ่ายรูปปกติโดยโหมดทั่วไปก็คือโหมด เอ ไอ Camera แล้วก็โหมด Portrait นั่นเองนะครับจากที่ผมไปถ่ายมานะครับรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบโหมดปกติมากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันถ่ายได้ง่ายมัน boost สีให้ด้วยนะครับมีการเกลี่ยหน้าโอ้โหสามารถปรับ beauty ได้ด้วยนะครับผมมองว่าเจ้าตัวโหมดปกติเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคือ เอ ไอ เขาค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับมีการปรับสีท้องฟ้ามีการเกลี่ยหน้าตรงนี้นะครับมีการปรับมุมตรงนี้ควรจะเบลอนิดนึงหรือว่าตรงนี้นะครับควรจะกลบสิวลบรอยนะครับบอกได้เลยว่าถ่ายออกมาเนี่ยโอ้โหดูเป็นผู้เป็นคนมากๆเลยนะครับแล้วก็การถ่ายโหมดปกติตัวนี้ครับสามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับส่วนโหมดถัดไปนะครับเป็นการถ่ายภาพ Portrait ภาพบุคคลหรือว่าการถ่ายภาพเบลอครับอันนี้เนี่ยจะต้องถ่ายในระยะของเขาสักนิดนึงนะครับประมาณหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่นอกเหนือจากระยะเลนส์ของเขาหรือว่าจากระยะการเบลอของเขาเนี่ยมันจะไม่เบลอให้เลยนะครับแล้วก็ในด้านของการถ่ายภาพเบลอครับอันนี้อาจจะมีการ drop แสงลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นเลนส์ depth นะครับหรือว่าเลนส์ portrait โดยเฉพาะนะครับจะเป็นการละลายหลังหรือว่าการถ่าย portrait หน้าชัดหลังละลายเนี่ยโดย เอ ไอ ล้วนๆเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะ เอ ไอ ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีพอสมควรแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะของเขานิดนึงนะครับแล้วก็การเบลอของเขานะครับค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับเส้นพงเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับในการเบลอของเขาเนี่ยก็อาจจะมีการ drop แสงลงเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ผิวใบหน้านะครับไม่ได้มีการเกลี่ยสิวการเกลี่ยผิวทำให้หน้าเนียนขึ้นเหมือนกับโหมดการถ่ายภาพธรรมดาดังนั้นนะครับผมเนี่ยก็เลยชอบการถ่ายภาพโหมดธรรมดามากกว่านั่นเองนะครับส่วนการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยตัวนี้อาจจะใช้งานจริงไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับมันเป็นแค่การปรับแสงปรับโทนนิดๆหน่อยๆเองครับส่วนตัวคิดว่ายัง ใช้งานจริงไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับโดยรวมๆเนี่ยกล้องหลังนะครับที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นโหมดธรรมดาหรือว่า เอ ไอ Camera ของเขานะครับทำค่อนข้างที่จะได้ดีมีการเกลี่ยผิวหน้ามีการแต่งท้องฟ้านะครับปรับโทนปรับ mood ต่างๆเนี่ยฉลาดมากๆนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแค่กล้องหลักตัวเดียวเนี่ยก็น่าจะจบครบแล้วนะครับมาดูในด้านของกล้องหน้ากันบ้างครับโดยกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆเหมือนกับกล้องหลังเลยก็จะมีการถ่ายภาพนะครับปกติแล้วก็มีการถ่ายภาพบุคคลหรือว่า portrait นะครับแล้วก็มีการถ่ายพาโนรามาแล้วก็ timelapse กล้องหน้าด้วยนะครับจริงๆในด้านของการถ่ายภาพกล้องหน้านะครับถ้าการใช้งานจริงๆเท่าที่คนมนุษย์ปกติทั่วไปจะใช้ก็จะใช้อยู่แค่สองโหมดนั่นเองนะครับนั่นก็คือในด้านของการถ่ายภาพบุคคลแล้วก็การถ่ายภาพธรรมดานั่นเองจากที่ผมไปลองใช้งานมานะครับตัวกล้องหน้าตัวนี้นะครับในด้านของโหมดเบลอหรือว่าโหมดบุคคลเนี่ยจะไม่ต้องถ่ายในระยะเหมือนกับกล้องหลังนะครับก็คือจะมีการเบลอได้ดีกว่านะครับในระยะที่ไกลกว่านั่นเองส่วนการถ่ายภาพปกติครับตัวนี้ก็เหมือนจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับมีการปรับแต่งท้องฟ้าปรับแต่งผิวหน้าแล้วก็สามารถปรับความ beauty ได้ด้วยนะครับซึ่งในด้านการปรับโหมด beauty ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับว่าจะปรับได้เนียนขนาดไหนนะครับจริงๆมันสามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆหรือต่อให้ไม่ปรับแต่งเลยนะครับหน้าของเราเนี่ยก็จะดูขาวเนียนนะครับดูอมชมพูมีความ beauty นะครับอัตโนมัติเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้เท่ากันเลยที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับจากการถ่ายที่ผมลองถ่ายมานะครับการ pan กล้องอะไรต่างๆวัดแสงเนี่ยไม่มีความวูบวาบนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในด้านของการเก็บเสียงไมค์ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับดังนั้นการถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะต้องเลือกสถานที่นิดหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้กล้องมากที่สุดนั่นก็คือในด้านของการถ่าย Story ไอ จี ตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ตามปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์การถ่ายบูมเมอแรงนะครับการถ่ายแบบใส่ฟิลเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ปกติทั่วๆไปเลยนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่นะครับที่ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาค่อนข้างที่จะเคลมมานะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ที่เขาให้มาถามว่าหนึ่งวันเพียงพอไหมตอบได้คำเดียวสั้นๆว่าพอครับ <laughs> พอแน่นอนนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยจากที่ผมลอง test มานะครับใช้งานมาสักประมาณเกือบสองอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยแบตค่อนข้างที่จะอึดนะครับคือมันไม่ได้อึดแบบว่าแบบตลอดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอึดอึดอึดแบบนี้ไม่ใช่นะครับคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตมันก็จะลดตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่แบตเตอรี่ใกล้หมดนะครับสัก สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าแบตเนี่ยลดยากมากๆนะครับโคตรอึดเลยนะครับกว่าที่จะลดแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าต่อให้เล่นทั้งวันเนี่ยโอ้โห แบตลดน้อยมากจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะคือความจริงเลยส่วนในด้านของการชาร์จนะครับสิบแปดวัตต์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไม่แถมมาเนี่ยระยะเวลาการชาร์จผมบอกได้เลยว่ามีเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ให้มาเป็น สิบแปด วัตต์ หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือว่าไม่นานครับชาร์จแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะฮะโดยรวมๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว realme Narzo สามสิบA ตัวนี้ถามว่าตัวนี้มีจุดเด่นๆอะไรบ้างเลยนะครับหนึ่งก็คือในด้านของการเล่นเกมครับเพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้แรงมากๆเลยนะครับการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหใครที่เป็นสายเกมแล้วมีงบประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับคือ performance การเล่นเกมเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู ก็แรงนะครับการจัดการความร้อนก็ดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในด้านของเรื่องกล้องหลังนะครับที่เป็น เอ ไอ Camera ตัวหลักเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับถ่ายออกมาเนี่ยไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ่ายปุ๊บลงโซเชียลได้สบายๆเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือแบตอึดมากๆนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยใช้เพียงพอแน่นอนนะครับสำหรับหนึ่งวันเพลอๆ สามสี่ วันเนี่ยโอ้โหอยู่ได้แน่นอนนะครับถึงอยู่ไม่ได้ก็มีชาร์จเร็วมาให้นะครับในกล่องเลยสิบแปดวัตต์ถือว่าใช้งานครบแน่นอนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว realme Narzo สามสิบA มือถือจอใหญ่ดีไซน์สวยแบตโคตรอึด หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับใครชื่นชอบมือถือรุ่นนี้นะครับสามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามข่าวสารช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับแฟนเพจ Instagram Twitter นะครับและเร็วๆนี้น่าจะมี TikTok นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ZZT I ZIXZESTER ชื่อนี้เท่านั้นเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็น ZIXZESTER ดอท คอม นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นมือถือรุ่นไหนหรือว่าอยากจะให้เรารีวิวรุ่นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลากาย